อยู่ตอนนี้มาถึงท่านผู้ฟังบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ร่วมเวที มีใครจะพูดคุยเรื่องนี้ไหมครับ พี่จรินก่อน นะครับ
ครับสวัสดีท่าน นายกเทศมนตรี ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจประชาชนทุกท่าน ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นปัญหาต่อ อนาคตของชาติแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ อย่างนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงว่าทรัพยากรที่สำคัญของชาติเนี่ยก็คือ บุคลากรก็คือมนุษย์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องคนเนี่ยแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ปัญหาตรงนี้มันเบาบางลงไปแต่ว่าการที่จะกำจัดให้หมดสิ้นเนี่ยผมว่ายากเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นการเราสู้กับเงินนะครับเงินเป็นเรื่องใหญ่และคนต้องการเงินแล้วปัจจุบันเนี้ยไอ้ที่ว่าขาดแคลนแรงงานเนี่ย มันเนื่องจากว่าเขาได้เงินง่ายเพราะฉะนั้นจะไปทำงานให้ลำบากทำไมแต่ทีนี้ก่อนอื่นเราต้องมองในพื้นฐานของครอบครัวก่อน พื้นฐานครอบครัวนี่มันเกี่ยวข้องยังไง อย่างผมเนี่ยมีลูกมีเต้าเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับอันนี้เราตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งแรก ของสังคมของเด็กเยาวชนในวัยที่กำลังจะเริ่มที่จะเป็นเยาวชนแล้วจะคบเพื่อนนะครับและการชักจูงอะไรต่างๆเหล่านี้ มันต้องปลูกฝังกันตรงนี้พอสมควรแล้วก็ ไม่ใช่ ผู้ปกครองอย่างเดียวนะครับก็จะต้องเชื่อมถึงกับ ครูบาอาจารย์มันจะต้องมีเป็น เครือข่ายของ ผู้ปกครองเครือข่ายของครูบาอาจารย์และเครือข่ายของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับและตลอดจนถึง ฝ่ายที่ทำโทษ อย่างไรล่ะก็คือให้เด็กเห็นคุณค่าของ การค้ายาเสพติดคุณค่าของความเจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้ อาจจะเป็นคอร์สหนึ่งก็ได้ในช่วงปิดเทอม นอกจากจะมีการ บรรพชาสามเณรในภาคฤดูร้อนแล้วเนี่ยอาจจะมีคอร์สให้เด็กไปดูงานว่า นี่นะ นักโทษคนนี้ค้ายาเสพติดเป็นแสนเม็ดเนี่ยกำลังจะถูกประหารชีวิตอะไรอย่างนี้นะ ให้เห็นความน่าสะพรึงกลัว เกิดความหิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปอะไรอย่างเงี้ย คุณได้เงินง่ายจริง แต่ถ้าคุณโดนจับล่ะ มันจะคุ้มไหม นะครับให้เห็นนะอย่างแรกแล้วก็มันจะต้องมีการเชื่อมโยงในฝ่ายผู้ปกครองอะไรต่างๆเหล่านี้คือไม่ใช่หน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่หน้าที่ของผู้ปกครองอย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องร่วมมือร่วมใจกันยังไงนะครับทำให้ตรงนี้มันคือเราตัดต้นตอเนี่ยตั้งแต่เยาวชนเนี่ยให้เขารู้จักคุณค่าตัวเองรู้จัก เป็นตัวของตัวเองอย่างสูงรักตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งใดที่จะมาชักจูงให้เขาไปในทางที่มันนอกลู่นอกทางเนี่ยผมว่ามันจะยากละถ้าเด็กเขามีคุณค่าตัวเองตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราลืมคาดคิดไปและอีกส่วนหนึ่งส่วนพ่อแม่พี่น้องพวกเราเนี่ย ผมยอมรับว่าเงินมันสำคัญแต่ว่าถ้าเราให้รางวัลนำจับนะครับหรือว่าเบาะแสอะไรก็ตามเนี่ยมันจะลด การทำงานหน้าเจ้าหน้าที่ได้เยอะแล้วก็จะทำให้ช่วยการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้สะดวกมากขึ้นอันนี้สำคัญเลยแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดมากเลยนะว่า เจ้าหน้าที่ซะเองนะครับ ก็มีส่วน ที่รู้เห็นเป็นใจเพราะว่าเงินมันเยอะนะครับช่องโอกาสมี อย่างง่ายๆเลยมือถือนะถ้าหลุดเข้าไปในเรือนจำเนี่ยราคาเป็นแสนนะ ธรรมดาธรรมดานี่แหละไอ้ที่เราซื้อกันพันกว่าบาทเนี่ย นะครับและโอนบัญชีได้จริงๆทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะอันเนี้ยแล้วก็มันซิกแซกกันได้หมดอ่ะ ผมเคยเอางานไปป้อนในเรือนจำนะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยประมาณ10 กว่าปีก่อน ป้อนเข้าเรือนจำกลาง ให้มีการหลอก โดย นักโทษผู้หญิงก็ส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนทั้งนั้นแหละ20 กว่านี่แหละค้ายาทั้งนั้น 90% หน้าตาดี พอหล่อเสร็จก็มาขัดแต่งที่เรือนจำจังหวัด เสร็จแล้วผมได้ยินประโยคหนึ่งที่พูดบอกว่า โอ้โหพระ9 นิ้วเนาะคือเราหลอกลวงอ่ะ ใส่ยาบ้าได้หลายพันเม็ดนะน่าสนใจ เท่านั้นแหละจากนั้นมาผมเลิกล้มโครงการผมเลยที่จะป้อนเข้าเรือนจำอ่ะคือไม่ใช่ไม่ไว้เลยไม่ไว้ใจนะแต่ว่ามันเสี่ยง ถ้าเราเอาไปป้อนขึ้นมาเกิดเราถูกบรรจุขึ้นมาเราก็ไม่คุ้มกันผมก็เลยไม่ ล้มเลิกโครงการต่างๆเหล่านี้ไปอันนี้ก็เป็นส่วนข้อคิดข้อหนึ่งเอาแค่นี้ก่อนนะครับใครอยากจะเชิญแลกเปลี่ยนกัน
ครับขอบคุณ
ฉันฆ่าตัวตายเพราะติดยาเสพติด ตัวดิฉันเองโตขึ้นมาเรียนขึ้นมาอยู่ในแวดวงการใช้ยาเสพติดทั้งหมด นั่งล้อมวงฉีดผงขาวกันตัวเองยังเคยไปช่วยเพื่อนดึงเพื่อที่จะตีเส้นขึ้นมาเพื่อฉีดผงขาวเข้าเส้นไป ประเด็นแรกเลยที่เป็นสาเหตุทำไมเด็กถึงติดยาเสพติดฉันไม่ทราบหรอกนะคะว่าทางสาธารณสุขทางการศึกษาหรือทางด้านวิชาการวิชาเกินทั้งหลายซึ่งวิเคราะห์สังเคราะห์ประเด็นออกมาแต่ตัวสำหรับดิฉันเองในครอบครัวฉันเองมันเกิดจากพ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับลูก คุณพ่อฉันเป็นตำรวจคุณแม่เป็นแม่บ้านเขาก็มีสังคมของเขาลูกก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปมารู้อีกทีนึงก็คือลูกติดยาไปแล้วความที่คุณพ่อเป็นตำรวจไม่เชื่อเพราะความที่พ่อรักหน้าตัวเองรักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองไม่เข้าใจลูกว่าติดยาเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นฝากครอบครัวที่เรามีคนใกล้ๆตัวหรือเพื่อนฝูงเราที่ลูกติดยาเสพติดขอให้ทำความเข้าใจกับเขาสักนิดนึงอย่ารังเกียจเขาพี่ชายดิฉันก่อนที่จะยิงตัวตายเนี่ย ไปทั้งถ้ำกระบอกไปทั้งโรงพยาบาลไปทั้งในค่ายทหารที่เนี่ยค่ะค่ายพระนเรศวรนี่แหละค่ะ โดนทหารกระทืบก็แล้วอะไรก็แล้วทำทุกวิถีทางแม้กระทั่งเอากลับมาอยู่บ้านเอาหมอมารักษาเองที่บ้านก็ยังไม่หาย มันเกิดจากอะไรเป็นสิ่งสำคัญเกิดจากสภาพจิตใจของผู้เสพ กับคนรอบๆตัว คนที่เสพไปแล้วติดไปแล้วเนี่ยเขาต้องการกำลังใจอย่างสูงส่งและเป็นไปได้ก็คือถ้าอดมาแล้วตามโดสตามคอร์สที่สาธารณสุขหรือโรงพยาบาลบอกมาอย่าพยายามให้เขากลับไปอยู่ในวงจรเดิมอย่างเด็ดขาด ถ้าเมื่อไหร่เขากลับไปอยู่ในวงจรเดิมมันอดไม่ได้หรอกค่ะออกไปก็เจอแล้วอ่ะไอคนนี้เคยนี่หว่าเฮ้ยไอนี่ว่าเฮ้ยเอามึงเอาไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยก่อนตายเนี่ยโดนพ่อกระทืบจนคามุ้งเนื่องจากเอาพระสมเด็จของพ่อไปจำนำญาติกันที่หนองตม คืนนั้นเลยเขาก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เกิดจากความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะย้ำเลยความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาให้กับลูก ได้แต่จ่ายเงินเอาลูกอยากได้อะไรซื้อไปซื้อไปแต่คุณไม่มีเวลาเลี้ยงดูจิตใจของลูกไม่มีทางสำเร็จ แล้วทุกวันนี้สังคมบ้านเราสุ่มเสี่ยงกับการที่เด็กจะต้องติดยาเสพติดอย่างมากลูกของฉัน3 คนเรียนอยู่โรงเรียนพิโลกพิทยาคม เคยเสนอผอ.คนเก่าๆว่าทำไมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่เอาตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดเข้าไปสุ่มตรวจฉี่ปัสสาวะของเด็กนักเรียนไปแบบไม่ต้องรู้ตัวปุ๊บเข้าไปเลยไม่มีผอ.คนไหนที่ยอมรับที่จะทำนี่เพราะว่ากลัวเสียหน้า ถ้าเกิดตรวจขึ้นมาว่าอ่ะเด็กโรงเรียนนี้ติดยาฉี่สีม่วงผอ.เสียหน้าทำไมปล่อยให้เด็กเกิดขึ้น
ฟังเด็กบ้างนะครับประธานสภาเด็ก
นี่
ลองให้ข้อคิดเรื่องนี้หน่อยนะครับเรื่องยาเสพติด
ความคิดของเด็กๆนะครับกับการที่ใกล้ชิดเพื่อนนะครับ ก็คือผมเรียนอยู่ยอมรับว่าโรงเรียนก็ต้องมียาเสพติดที่ใกล้ตัวเด็กที่สุดก็คือบุหรี่ครับ เป็นยาเสพติดที่ติดง่ายแล้วก็ เป็นอะไรที่มันเลิกยากแล้วก็ติดกัน แล้วก็ จะเป็นเพราะเพื่อนแต่การติดเพื่อน เพราะว่าผู้ปกครองไม่มีเวลาเพราะยุคโลกการวัดเราต้องแข่งขันกันนะ อนาคตให้กับครอบครัว แต่ว่าลืมมองไปว่าลูกๆของเราไม่เคยมีเวลาให้กับลูกนะครับ ก็เลยลูกก็เลยต้องติดเพื่อนพอติดเพื่อนเพื่อนก็ชักชวนไปในทางที่ไม่ดี แล้วก็ติดยาเสพติดในที่สุดอะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เรียนท่านนายกท่านพิธีกรทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจเอกสุชาติพงษ์เนียนเป็นข้าราชการเกษียณแล้ว ก็เพิ่งจะมาฟัง ซึ่งก็เลยไม่รู้ว่าท่านใดพูดอะไรมาบ้าง ถ้าเอาความเห็นผมเนี่ยในเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมมองในแง่ว่าที่มีประสบการณ์มานะครับ เราต้องตัดวงจรให้ได้ ก็คือวงจรของผู้ผลิตวงจรผู้จำหน่ายและวงจรผู้เสพ แต่ในส่วนของเทศบาลของท่านนายกเนี่ย ก็น่าจะเหลือแค่วงจรผู้เสพ กับวงจรผู้จำหน่ายรายย่อย ส่วนไอ้ที่ผลิตกับรายใหญ่นั้นให้รัฐบาลเขาทำ ตอนนี้รัฐบาลก็ทำอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ว่าในส่วนของ ผู้เสพกับผู้จำหน่ายรายย่อยเนี่ยจะตัดวงจรมันได้ยังไง ในความคิดผมเนี่ยถ้าผู้เสพเนี่ยเราไม่ดำเนินคดีแล้วเอามาปรับปรุงแก้ไข ไม่มีการดำเนินคดีเขาซึ่งกฎหมายให้อำนาจอยู่แล้วนะครับผู้เสพ แล้วก็ผู้จำหน่ายรายย่อยบางส่วนก็ได้ถ้าเราเลิกที่จะดำเนินคดีพวกนี้ เราดึงเขามาเป็นพวกเรา วงจรมันก็หายไป ตลาดมันก็ไม่มีละเพราะไม่มีผู้ที่ต้องการยา มันก็จะช่วยได้เยอะครับก็คงฝากไว้เป็นข้อคิดเท่านี้ก่อน
ก็มีโอกาสได้นั่งฟัง หลายท่านได้เสนอความคิดเห็นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติของ สังคมนะคะและไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่ากฎหมาย ได้ขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าเผอิญว่าตัวเองเป็นวิทยากรเรื่องนี้ด้วยก็มีโอกาสได้รู้เรื่องราวของรัฐในการที่จะนำแผน7แผนนะคะ6ปรับ3หลัก6เล่งเนี่ยค่ะมาใช้มีหมดเลยอย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเขาปรับหมดรวมทั้งข้อมูลรวมทั้งอะไรต่างๆ คือได้รวบรวมปัญหา การค้ายาเสพติดการติดยาการจำหน่ายยาของประเทศรัฐบาลมีข้อมูลนะคะมีข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำแผนนะคะไปทำแผนเขาจะมีรายละเอียดบ้างอย่างสมมติว่าทัศนคติสังคมต่ออย่างคนติดยานะคะที่เมื่อกี้ท่านผู้ฟังผู้ร่วมเสวนาในนี้ได้คุยเนี่ยในนั้นเขาเขียนเลยว่า ต่อไปนี้ให้ปรับทัศนคติของสังคมที่มีต่อผู้ค้ายาไม่ใช่ผู้ค้ายาผู้ติดยาด้วย ว่าจะทำอย่างไรให้เขาคืน เป็นคนดีคืนสู่กับสังคมให้ใช้ความรักความเมตตาอันนี้ก็ว่าเหมือนกันแล้วเขาก็จะแบ่งไว้ว่าใครฝ่ายไหนที่จะทำอะไรเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการอบรมผู้ประสานพลังแผ่นดินก่อนขั้นตอนต่อไปมันจะมาเป็นลอกๆในส่วนกระทรวงทบวงกรมใดที่ทำเรื่องใดเนี่ยเขาเอาไป ยังสมมติว่ายังขอเรียนนี้ว่ายัง7แผนนะเท่าที่ยังจำได้นะคะแผนที่1คือแผนสร้างพลังแผ่นดินตรงนี้กับ ผู้ประสานพลังแผ่นดินแผนที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของ การอะไรคะ การปรับเปลี่ยนทัศนคติแผนที่3เป็นการ ดูแลเรื่องพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องของกฎหมายเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ผลิตยาเราสกัดกั้นไม่ให้ยาเข้าประเทศได้อย่างไร อย่างนี้ค่ะเขาจะมีทุกเรื่องเลยมีทุกเรื่องนะคะ6เร่งเขาเร่งอะไรบ้างเร่งเรื่องข้อมูลต่างๆอะไรต่างๆรู้สึกว่าจะเป็นแผนที่ค่อนข้างละเอียดยังเชื่อว่าถ้าทำตามที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันน่าจะเบาบางลงมันน่าจะเบาบางลงรวมทั้งการจัดตัดวงจรของมัน ระหว่าง ผู้ผลิตจะมาถึงผู้ส่งเนี่ยและจากผู้ค้าเนี่ยจะไปถึงผู้เสพเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันว่าเขาจะต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นปัญหาประเด็นต่างๆที่ท่านได้พูดมาเนี่ย รู้สึกมันเป็นประเด็นที่เขาเอานำไปเป็นแผนในการแก้ไขแต่ดิฉันเองก็ไม่ทราบว่าหน่วยงานกระทรวงต่างๆที่รับผิดชอบแผนไปเนี่ย ได้ไปดำเนินการอย่างไรบ้าง นะคะก็คงจะแยกย้ายกันทำในส่วนของเทศบาลก็จะทำในส่วนที่เรามีหน้าที่รับผิดชอบนะคะการสร้างชุมชนเข้มแข็งของเราเนี่ยรับผิดชอบเรื่อง การสร้างชุมชนเข้มแข็งโดยใช้พลังแผ่นดิน พลังแผ่นดินคือใครพลังแผ่นดินก็คือคนไทยทุกคนคนในชุมชนทุกคนนะคะพลังแผ่นดินรวมทั้งการอบรมผู้ประสานพลังแผ่นดินเพื่อให้เป็นผู้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจจะเป็นตำรวจอาจจะเป็นปปส.อาจจะเป็นงานป้องกันของจังหวัดที่จะลงพื้นที่กัน แล้วก็ขบวนการตาสับปะรดและมีเทศบาลเป็นแกนในการที่จะพาเรื่องราวเหล่านี้ลงเข้าสู่ชุมชนแต่ข้อสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องเปลี่ยนทัศนคติก่อนว่าไม่ใช่เรื่องของบ้านเมืองอย่างเดียวเป็นเรื่องของเรานะเป็นเรื่องของประชาชนคนไทยที่จะต้องช่วยกัน ดิฉันพยายามที่จะอธิบายในครอบครัวในชุมชนว่า เราจะดูแลใช้ขบวนตาสับปะรดเนี่ยให้เกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นก็หมายความว่าเราดูแลแค่ครอบครัวเรายังไม่ต้องไปดูแลคนอื่นเอาครอบครัวเราพ่อแม่เมื่อกี้มีคนบอกว่าเรื่องของในครอบครัวแท้ๆที่พ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับลูกนั่นก็หมายความว่าถ้าครอบครัวเรามี5คนพ่อแม่2คนลูก3คนต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันลูกก็ดูแลพ่อแม่พ่อแม่ติดยาป่ะ พ่อแม่ก็ดูแล หาคนในครอบครัวเองติดไหมค้นหาถ้าหาไม่เจอ ก็โชคดีไปก็ปิดประตูบ้านยาเสพติดทุกชนิดไม่ให้เราเข้ามาในบ้านเราแต่ถ้าคนแล้วเจอว่าคนในครอบครัวติดยาทำอย่างไร ตอนนี้เขาให้โอกาสในการที่จะเอาคนไปรักษาดิฉันบอกว่าถ้าเจอคนในครอบครัวนำมามอบตัวเลยดิฉันจะพาไปรักษาเอง งบประมาณเนี่ยเทศบาลถ้าสสจ.บอกว่ามีงบประมาณกองทัพบอกว่ามีงานเราสามารถที่จะตั้งงบประมาณดูแลได้เป็นรายหัวนะคะฉันก็บอกประชาชนไปว่า หลังจากที่เราดูแลคนในครอบครัวของเราแล้ว ไม่มีละปิดประตูรั้วบ้านเสร็จปั๊บ แอบดูคนข้างๆด้วย มีพฤติกรรมอะไรใช้ขบวนตาสับปะรดหลังจากนั้นทุกคนดูครอบครัวของตัวเองมีปัญหาอะไร แก้ในครอบครัวก่อน แล้วในชุมชนก็จะต้องช่วยกันดูต่อไปเป็นขั้นตอนนะคะเป็นขั้นตอนแต่กระบวนการทั้งหมดที่จะทำได้เนี่ย ประชาชนต้องเอาด้วย กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่มีหรอก มีไม่มากอย่างเมื่อกี้ท่านรองสารวัตรบอกว่า บางทีมันเกี่ยวกับเวลาแจ้งแล้วไม่ไปมันทำความเบื่อหน่ายกับประชาชนมากเลยเพราะดิฉันดูชุมชนอยู่เวลาเข้าไปบางชุมชนบอกว่าโทรไปเถอะเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มาหรอก แล้วบางทีมาแล้วก็ ไม่รู้ไปทางไหนไงนี่มันออกมาอีกละ และอันนี้ที่เขาว่ามันทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายต่อพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐที่ภาพพจน์ปัจจุบันจะเป็นอย่างนั้นบางทีดิฉันลงไปในชุมชนปั๊บเขาก็ยื่นโพยให้ละเนี่ยตรงข้ามเนี่ย ค้าเลยวานเอาชื่อไปหน่อย อย่างนี้ก็มีบางทีเราลงไปปั๊บข้อมูลเนี่ยอัปเดตขึ้นทันทีเลยเขาพยายามจะส่งโพยให้เราว่า มันไม่รู้เป็นโพยจริงหรือไม่จริงแต่ก็ไม่ทราบนะมันก็อยู่ขบวนการในการที่จะวิเคราะห์ของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าใช่หรือเปล่า แต่คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขาพยายามจะดูแลพื้นที่เขาอยู่เพราะฉะนั้นการกลั่นแกล้งกันมันก็อาจจะมีแต่ความจริงมันก็อาจจะมีนี่พอเราเข้าสู่ขบวนการของเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อไหร่ถ้าไม่ได้รับการปฏิบัติ เกิดความเบื่อหน่ายไม่ความร่วมมือหลังเขาก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นเวลาจะให้พี่น้องประชาชนร่วมมือเนี่ย การทำงานของเจ้าที่รัฐต้องชัด ฉันก็พูดหลายครั้งนะคะต้องชัด แล้วเจ้าที่รัฐต้องทำจริงแต่ว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐในเรื่องของแผนนี้เขาว่าไว้รวมทั้งกฎหมายด้วยตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้นะคะ สถานการณ์ของยาเสพติดในประเทศไทยดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอนนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ในภาคประชาชนด้วยแล้วก็ในเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยแต่เขารู้ข้อมูลอยู่แล้ว ปัจจุบันนี้รัฐบาลที่เขาทำเรื่องนี้โดยตรงเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาจะปราบได้เขาต้องทำอะไรรู้สึกว่าเขาจะเขียนมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแผนของเขา นะคะว่าแผนเขาจะทำอะไรซึ่งพอเห็นแล้วเราก็ค่อนข้างอุ่นใจว่าถ้าทำตามนี้ได้จริงๆตามขั้นตอนตรงนี้ ถึงแม้มันไม่หมดไปแต่มันน่าจะน้อยลงเดี๋ยวนี้การค้ายาเสพติดเนี่ยมันเหมือนขายพิซซ่าแล้วนะ delivery แล้วนะ delivery ไปละ เรามันไม่ทราบว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้มากมายเพราะนั้นกฎหมายก็ยังมีนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้มันอาจจะปราบไม่ไหวเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความโลภอย่างที่อาจารย์พูดหรือเป็นเรื่องของอะไรดิฉันเคยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมคุกหญิงนะคะท่านนะคุกหญิงบังเอิญมีพรรคพวกคนติด16 ปีผู้หญิงนะ ติด16 ปี ก็มีโอกาสไปเยี่ยมพอดีเขาติดวัณโรค แล้วก็ญาติเขาก็ฝากให้นั้นไปเพราะว่าเขาเยี่ยมไม่ได้มันอยู่ระยะแพร่เชื้อช่วยเข้าไปดูให้หน่อยดิฉันก็คงว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเข้าไปได้ยังไงก็เลยอาศัยอำนาจจังหวัดว่าที่เขาขอไปเยี่ยมคนไข้ ผู้ป่วยหน่อยก็ได้ทราบว่า ในเรือนจำหญิงเนี่ย500 กว่าคน ส่วนใหญ่ 80% มั้ง เป็น ยาเสพติดทั้งนั้นผู้หญิงเนี่ยคงจะไปค้ายันว่าอย่างนั้นนะคะ ถูกไหมคะติดต้องเป็น10 กว่าปีที่อยู่กันตรงนั้นใช่ไหมนะคะก็อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเกิดอย่างว่า ไป10 เม็ดได้ 2,000 กับฉันทำงานทั้งวันได้200มันเรื่องของเศรษฐกิจน่าจะมีส่วนด้วย ความโลภ แล้วก็ ไม่กลัวต่อกฎหมาย เพราะฉะนั้นในแผนตรงนี้ดิฉันเห็นเขามีพรบทั้งหลายที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการมาตรการต่างๆในการที่จะใช้กำกับในการทำตรงนี้ด้วยความคล่องตัวของเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรด้วยนะคะก็ ตอนนี้ก็ขอให้ความมั่นใจว่า ถ้าเขาทำตามแผนเขามอบงานเลยนะคะแผนนี้ให้กระทรวงใดไปทำแผนนี้ให้กระทรวงใดไปทำถ้าทำตามนั้นเนี่ย แล้วก็ กำกับนะคะเร่งรัดก็น่า จะเป็นความหวังของประเทศบ้างที่ผ่านๆมาเนี่ยมันล้มเหลวก็ปัญหาก็คือจากที่เราทราบแล้วก็เราก็ได้คุยกัน สุดท้ายทุกคนก็ตัวใครตัวมัน ไม่ใช่เรื่องของฉันที่จะไปเกี่ยวข้องแต่ตอนนี้เขาบอกทุกคนต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะยาเสพติดเป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลถ้าเราไม่ดูแลไม่ป้องกัน มันก็คุกคาม ความมั่นคงของประเทศเศรษฐกิจของประเทศและทำลายอย่างลักษณะที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบัน
ครับขอบคุณครับท่านนายก เทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับก็ฟังแล้วก็คงจะ อุ่นใจขึ้นนะครับ ว่ามาตรการของรัฐบาลนะครับทำทุกคนนะครับทุกหน่วยงานต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องนี้นะครับก็สงสัยว่า